โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับเป็นทางการเนาะ พบกับต้าแมคโครสเมือง Excavator นะครับผม พาพี่น้องมาเล่นแล้วมาหาปลาแล้ววันนี้นะครับ ก็งานเกา slope ครับรอบบ่อนะครับจะเสร็จหมดแล้วครับพี่น้องนะครับ แต่ละทีนี้ พี่น้องเห็นหนองน้ำแบบนี้ ให้เดาว่าแมคโครจะทำอะไร นะครับมาดูกัน นะครับ ก็ได้ปลาดุกทะเลนะครับตัวใหญ่มากนะครับ โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับพี่น้องนะครับ งานตั้งแต่เช้าแล้วครับผมไม่ได้มาเนาะนะครับ ติดงานติดภารกิจอยู่เนี่ยครับเกาจนรอบรอบเลยพี่น้องอย่างสวยนะครับ ดูดีขึ้นมาเยอะเลยครับพี่น้องนะครับ โอ้โห นี่ก็ได้มาจากหนองนี่ครับเดี๋ยวพาไปดูผลงานเนาะนะครับของพี่เดียวนะครับ ปลาขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ นี่ เดี๋ยวพามาดูครับ พามาดูก่อนแมคโครไว้ที่หลังนะ นี่ปลาดุกทะเลนะครับใครไม่เคยเห็นนะครับ ปลาดุกเนาะ แคทฟิชนะไอ้เหี้ย นี่ปลาดุกทะเลครับพี่น้องโอ้ โน่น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  ช็อตเด็ดครับโน่นโน่นโน่น
เด็ดไปนู่นอีกครับ
ไม่เอาครับตอนนั้นไม่เอาครับเอาช็อตนี้พอไอ้เหี้ย นี่ครับโอ
ปลานิลอ้วนท้วน้สมบูรณ์
อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ
ตามธรรมชาติ
นี่แหละวันนี้ได้กับข้าวเย็นอีกแล้วครับผมโอ้โห ไปครับไป เราไปดูกัน แมคโครทำอะไรกันอยู่นะครับไป ไม่ได้เจอกันนานครับหายกันไปนะทั้งวันวันนี้นะครับเพิ่งมาหาพี่เดียวเนาะ เอาน้ำเย็นๆมาให้กินนะครับ เอาน้ำเย็นๆให้พี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ โอ้โหบรรยากาศอีกอันนี้ก็เป็นบ่อน้ำจืดเนาะนะครับอันนี้ก็น้ำเค็มนะครับ บรรยากาศงานฟาร์มนะครับ เดี๋ยวพาไปเอาปลานะครับ ก็เดินมาครับ เดี๋ยวล้างปลาล้างอะไรก่อนเนาะนะครับบรรยากาศ เย็นๆนะครับผมบรรยากาศทีมงาน นะครับ นี่แหละความสนุกหายเฮฮาของทีมงานนะครับ กับต้าไมโครสเมืองกับทีมงานพี่เดียวเนาะ ก็มาอยู่กับเจ้าโกเบเหมือนเช่นเคยนะครับโกเบ SK 140 LC SUPERXM เนาะ นะครับ มาวันไหนเปื้อนกับวันเปื้อนกับ ทุกทีครับห้องทุกทีครับเปื้อนอีกแล้วนะครับ ไปมาก็ไม่ได้เพราะใจรักพี่น้องเดี๋ยวไปเอาปลาก่อนเด้อแป๊บเดียวเดี๋ยวมาเอาเดินมาก็พาพี่น้องมาดูผลงานนะครับของพี่เดียวเนาะ นะครับเดินมานะครับ ไปโคอยู่นู่นเนาะนะครับเนี่ย พอทำใหม่ขึ้นมาก็ตีปลาเคลียริ่งคันบ่อก็สวยเลยนะครับ จากที่ว่าบ่อไม่ค่อยสวยเนาะ เนี่ยครับกลายเป็นสวยไปเลย สวยไปเลยครับรอบบ่อ เนี่ยครับแสงนะแสงตรงนั้นแสงเยอะ นะครับนี่ กลายเป็นสวยไปเลยครับ โอ้ สวยหมดเลย นะครับสวยสวยเยอะเลยครับพี่น้องนะครับสวย ถือว่าสวยมากนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บนึงนะพี่น้องหาของก่อน แป๊บเดียวครับ ทีนี้ก็เดินกลับนะครับได้ของแล้วนะครับ นะ โอ้โหก็ไปดูผลงานของพี่เดี่ยวกันต่อเนาะนะครับ วันนี้ก็น่าจะไม่เสร็จนะครับมันจะมีงานขุดอีกนะครับ แมคโครก็อยู่กับเราอีก 6-7 วันเนาะนะครับวันนี้ก็เข้าวันที่ 6 วันที่ 7 แล้วนะครับ อยู่กันยาวครับ เถ้าแก่ว่าเอาจอดไว้นี่เลยนะครับทำงานที่ฟาร์มนี้ไปเลยนะครับเถ้าแก่บอก นะครับ ก็เป็นทีมงานที่สนุกสนานเฮฮาเช่นเดิมนะครับผมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับที่อยู่แถวสุราษฎร์เนาะ บอกให้ไปถ่ายได้ครับผมอยากไปถ่ายนะครับอยากไปรู้จักพี่ๆนะครับในทีมงานคนขุดรถแมคโครเนาะ คนขับรถบรรทุกรถแมคโครนะครับ คอมเมนต์มาครับนะครับอยากรู้จักพี่ๆนะครับทุกคนเนาะนะครับได้มีโอกาสไปถ่ายรถ หลายยี่ห้อรถหลายรุ่นนะครับ เป็นความใฝ่ฝันนะครับของผมนะตั้งแต่เด็กเนาะ นะครับก็ตอนนี้อายุก็30แล้วนะครับ เพิ่งมีโอกาสได้ถ่ายนะครับ สิ่งที่ตัวเองชอบเนาะนะครับก็มารู้จักนะครับ สิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กเนาะนะครับ พอได้มาอยู่กับมันมันก็จะมีความสุขบอกไม่ถูกเนาะ แบบบอกไม่ถูกเลยนะครับ เป็นความสุขของแต่ละคนนะครับแล้วแต่คนจะเลือกเอาเนาะว่าจะชอบแบบไหน เหมือนผมชอบรถขุดเหมือนรถแมคโครแบบนี้ ผมก็ต้องอยู่กับแมคโครนะครับ เวลาว่างๆนะครับ ก็มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ก็งานเกา slope นะครับเกานะครับ คันเก่ามันพังหมดแล้วนะครับพี่น้องเนาะมันเซาะ หลายๆอย่างเนาะ นี้ก็เอาแมคโคร มาเกลาใหม่นะครับเพื่อที่ว่าจะปูพีเนาะ นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปอยู่ฝั่งโน้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวถ่ายพี่น้องได้ดูกัน นะครับแบบใกล้ๆนะครับ การเกลา slope เอาครับผมนะครับหลังจากไปเอาภารกิจมาแล้วก็มาถ่ายกันต่อบาดนี้นะครับผม เอามาดูครับเปิดกระจกแล้ววันนี้ พิเศษพิเศษนะครับ ก็คุยพี่น้องได้ชมกันเนาะได้ฟังกันเนาะนะครับเมื่อกี้เนี่ย นะครับเอา มาอยู่ใกล้ๆใครยังไม่เคยเห็นพี่เดียวเนี่ยตัวเป็นๆเนาะ นะครับ FC บอกได้เลยนะนี่ตัวเป็นนะครับ เกาเรื่อยๆครับเกาเรื่อยๆนะครับ นี่ตัวเป็นๆเนาะพี่เดียวก็ขับคันนี้มา3 ปีแล้วครับจะเข้าปีที่3แล้วเนาะเมื่อก่อนก็ขับ Mark T เนาะ Mark T 120นะครับ ก็แกซื้อใหม่ก็ได้ขับคันนี้เลยนะครับ นี่ ใครยังไม่เห็นพี่เดียวก็เนี่ยครับ FC นะ มาได้ครับมาได้นะครับโอ้ ขี้ตมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มาครับมา งานสบายๆครับงานสบายๆ นะครับงานสบายๆไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เนี่ยเกา slope นะครับเหลือฝั่งนี้เลยอีกนิดเดียวนะครับฝั่งนู้นก็เสร็จแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็น่าจะถึงเนี่ยฮะถึงปูนเนี่ย เอาเยปูน ท่อ นะครับเอา ให้ชมกันนะครับยาวๆเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนแป๊บเดียว ชัดไหมครับชัดไหมอ้าวซูมให้ดูแล้วนะครับเนี่ยตัวเป็นๆของคนขับครับพี่น้องนะครับ FC ถามมาก็ถ่ายให้ดูนะครับคนขับเนี่ยครับ เกาที่สวย เกาเรื่อยๆนะครับ4 โมงแล้ว4 โมงครึ่งแล้วนะครับจะเลิกงานอีกแล้วแป๊บเดียวนะครับ โอ้ยเอา ดูกันไปครับดูพี่เดียวเนาะ FC ขอมาก็จัดให้ นี่ ชอบมุมไหน กางเกงซักทุกวัน นะครับโอ้ ซักทุกวันเปื้อนทุกวันกางเกง นะพี่ พาไปโยนพี่น โอ้ยพอมาก็มาใกล้สะบัดเนี่ย
โอ้ใหญ่ปึ๊กเลยนะ เออสวย
สวยครับสวยโอ้
เออ หาตั้งกล้องที่ปากเลย
แหมเก็บก่อน โอ้
เวลาต้องคนต้องไปตั้งกล้อง
ครับ
ไปบ่อย มาทิ้งเมื่อกี้ ได้2 วันถึงยาขาวเมื่อวานไปเอามา เดี๋ยวแบ่งกับพี่เจมมาว่า
ครับ เอาดูไม่ชัดนะพี่น้องเนาะไกลๆหน่อยเอา
เอออุ้ยเยี่ยมกันใกล้
ครับ
ใกล้กลางใกล้
สามกล้อง
สามกล้องอ๋อ
ครับ
โอ้อยู่ที่สามกล้องเหรอ
สามกล้องครับ
โอ้ ว้าวอยู่ที่ว่าอยู่กับพี่มันไม่ได้เลย
นี่ สวยๆครับภาพที่สวยมุมที่สวยเนาะนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็ไปกดซะนะครับ ได้วันละ 3-4 คนก็เอาแล้วนะครับ
น่าจะได้ถึงเมื่อวันที่4 โมง โอ้ เออจำได้ไหมว่าติดกัน แต่ยิงพักปลาพี่นี่ก็พักแล้ว ก็เอาไปก่อน ไม่เห็นปลาพงเลย วิทย์ปลาพงได้ปลาดุกปลานิลก็มีนะ แต่เห็นปลานิลไม่ใช่จะเอา ที่มีปลาพง
บ่อนี้มีเนาะ
เออในรางนี้เลยเชื่อ มันรางมันเชื่อมกับบ่อนู้นเลยเมื่อก่อนนะแต่ว่านี่ปลาขึ้นมาแล้วมันลงไม่ได้บ่อ
ก็เนี่ยฝั่งนี้เขาตกนะ
มันก็ตก
เวลาแบบตกเจอทุกวัน
มันก็ตกปากน้ำช่าง
ครับ ข้างบอล
เออ พี่ไปวันนั้นพี่ก็ไปดูน้ำเยอะ มาหัวเจ้าเลย ตรงมันปากน้ำพอดี
ก็บรรยากาศยามเย็นเนาะนะครับใกล้จะเลิกงานเนาะนะครับ เกาสโลปไปก็นั่งคุยกันไปนะครับ ดูรถที่สวยไปด้วยนะครับ ได้กับข้าวเย็นทุกวันนะครับช่วงนี้นะครับเนี่ยจอดนี่เลยนะครับ เดี๋ยวตรงไหนอีกเดี๋ยว เสร็จแล้ว
น้ำมันโลพี่ปะ
โอ้ยผมยังไม่ไปเลย โอ้สวยอ่ะ บั้นท้ายอย่างสวยพี่น้องเอ้ย โอ้
เดี๋ยวแน่นปุ๊บ
เอวแน่นปึ๊ก รถใหม่เนาะโห โอ้
ดูบางเออดูไม่ออกเลยนะ ไม่มีนะมันพ้นเลย ดูออกรถไฟ รถเก่านี่เห็นชัดเลย
อ๋อ ก็หายใจหน่อย
ไม่ใจเลย
น่า
เป็นไก่ป้า
นี่ของฝากครับของฝากจากแมคโคร
ขนาดว่าใกล้นะใจก็ไป
สวยๆพี่น้องเอ้ยบั้นท้ายเนี่ย โอ้ยดูแต่บั้นท้ายก็พอแล้ว
ตอนนั้นอยู่นะ ไม่ได้ราชไม่ได้ราชไม่ยุ่งเลย
ได้พี่ต้น โอ้อะไรอยู่พี่
ก็ทำคนเดียว มันแป้งก็ ไก่ปลา ทำไมไปวิทย์นาเต็ม วิทย์นา
สวยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยยังเลย โอ้สวยเลยเนาะ
เนี่ยบ้ามาดูดีอะใช่ไหมก็ดูดี
แต่ที่ว่าลุกลกหูลกตาเขาก่อน
เออ
โอ้ ปลาขึ้นมาอีกแล้วนู่นปลา เอา ทำงานครับทำงานใกล้จะเลิกแล้วเหลือครึ่งชั่วโมง ไปครับย้ายครับบัดเนี่ยนะครับแป๊บหนึ่งนะพี่น้องลุกครับโอ้มาแล้วครับมาแล้ว เอาเสร็จฝั่งโน้นแล้วพี่น้องจะเดินข้ามแล้วบัดเนี่ย แหวกอะ โอ้สวยสวยครับ สวยอีหลีพี่น้องเอ้ยบรรยากาศท่ารูปเนี่ยโอ้ สวยครับสวย สวยมากพี่น้อง โอ้สวยครับสวยเอา บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนี่ยเป็นรูปที่สวยมากนะครับพี่น้องนะครับ งานกับเซตแต่พี่น้องเหลือฝั่งนี้นิดเดียวนะครับประมาณ50 เมตรนะครับก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ งานก็มีเนี่ยหาปลาเนี่ยกินอยู่กันแรงเนาะนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงสำเนียงเนาะพี่น้องเนาะมาพามาเบิ่งความสนุกความฮาความม่วนเนาะ นะครับเดี๋ยวขามไปแบบนี้พี่น้อง มาเบิ่งตอนขามพี่น้อง มาดู มาดู ดูการข้ามครับพี่น้อง เอา โอ้ รีบข้าม โอ้ ไปแล้วนะครับ ก็ทำฟังนั้นต่อนะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงตรงนี้แหละพี่น้องนะครับ พามามวน พามาเฮฮานะครับ นะครับ สำหรับคนยังกดติดตามก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะนะครับ ต้าเม็คโคสะเมิง Excavator เนาะ นะครับ สาระไม่ค่อยมี มีแต่ตลกตลกเฮฮานะครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม